เอ้าเราตายแล้วเหรอวะสมพงษ์
ก็ใช่อะดิโดนรถชนซะขนาดนั้น
อืมยินดีต้อนรับสู่สวรรค์นะ
เฮ้ยเทวดา
โอ
พวก้เจ้าจะได้อยู่ที่นี่ต่อก็ต่อเมื่อพวกเจ้าตอบคำถามถูกครบสามข้อ แต่ถ้าพวกเจ้าตอบคำถามไม่ถูกครบสามข้อพวกเจ้าก็จะได้ตกนรก
หาตกนรก
ชิบหายแล้ว
คนแรกตามข้ามาฮ่า
ไอ้โง่กูไปก่อนนะเว้ย
เออมึงไปก่อนเลย
คำถามแรกใครคือผู้ก่อตั้งศาสนาพุทธ
เว้ย พระพุทธเจ้าครับ
ถูก คำถามที่สองใครคือผู้ประดิษฐ์ตัวอักษรไทย
พ่อคุณรามคำแหงครับเย้
อืมถูก ไม่ธรรมดาคำถามข้อสุดท้ายคนไทยสมัยก่อนใช้อะไรไถนา
ควายครับควายเย้เย้เย้เย
ข้าดีใจด้วยข้าดีใจด้วยเจ้าได้ขึ้นสวรรค์นะเดี๋ยวเจ้าไปรอที่ด้านหน้าแล้วก็ไปเรียกไอ้ฟันเหยินมาหาข้าด้วย
้
คำถามยากไหมสมพงษ์
โห ง่ายมากโมข้อหนึ่งนะตอบพระพุทธเจ้าข้อสองตอบพ่อคุณรามคำแหงและข้อสามตอบว่าควาย
ขอบใจมากนะเพื่อนนะ
พร้อมนะ
เออนี่คือสวรรค์แน่
ข้อที่หนึ่งบนโลกใครคือผู้ก่อตั้ง TikTok
ไอ้สมพงษ์บอกว่าไงวะพระพุทธเจ้าครับ
อะไรวะคำถามที่สองเออในวงการฟุตบอลใครคือดาวยิงสูงสุด
มันไปโป้งโชว์ พ่อคุณรามคำแหงครับ
แล้วตอบผิดหรือกูเพิ่งรู้วะคำถามสุดท้าย
ใส่หัว
ใครคือนายกคนปัจจุบัน
ข้อนี้ตอบไม่ต้องคิด ควายครับ
หาเด้อ
เออเภสัชครับ
ครับผมเอาอะไรครับ
เออผมเอาถุงยางหนึ่งถุงครับ
โอเคได้อ่ะ
นี่ถุง หนึ่งถุงครับ
โอเคได้อ่ะ
นี่ถุงเออเอานี่เงินครับ
ฮันแน่เองเนี่ยไม่เบาเลยนะไอ้ดู
วันนี้แฟนโทรมาชวนไปกินข้าวที่บ้านนะครับวันนี้ผมว่าได้แน่นอน
เออเออดีแล้วพกถุงไว้
เออ ให้หมอ
ถ้ามีอะไร
ผมขออีกหนึ่งถุงครับคือน้องสาวแฟนก็น่ารักครับ
อือหืออือหือ
คือเขาแอบมองผมด้วยเออเผื่อจะได้
แหม เองนี่จะเล่นน้องสาวแฟนเองเลยเหรอวะ
เออธรรมดาที่ไหน
เองนี่มันสุดจริงๆว่ะอ่ะนี่ถุง
เออได้แล้วเออนี่เงินครับ ให้หมอ
เฮ้ยมีอะไรอีก
ผมเอาเพิ่มอีกหนึ่งถุงครับแม่แฟนก็ยังสวยอยู่เลยแต่วันนี้แกก็ยังชวนผมไปกินข้าวด้วยผมว่าแกต้องมีใจให้ผมแน่เลยเพื่อจะได้
โอ้ป้าแกจะเล่นแม่แฟนแกอีกคนจริงๆเหรอวะโอ้ยแกมันสุดยอดจริงๆเลยว่ะแล้วนับถือแกเป็นอาจารย์จริงๆเลยว่ะนี่ถุงใช้คุ้มนะเอ้าที่รักมาแล้วเหรอ
ไปเอกมาแล้ว สวัสดีครับคุณแม่
หวัดดีจ้าลูกมาพามากินข้าวด้วยกันก่อนนะเดี๋ยวเรารอพ่อมาก่อนนะค่อยกินข้าวพร้อมกัน อุ้ยนั่นไงพ่อมาแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออ เออ เขาสวดเลยเหรอลูกเขาเป็นบ้าเมียเขาน่าจะเช่งศาสนามั้งคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ทำไมยังไม่เลิกอีกอ่ะ มันนานมากแล้วนะลูก ที่รัก เขาเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าเธอเคร่งศาสนาขนาดนี้
เขาก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าพ่อเธอ คือเภสัช